ผ้าเบรกนะ คันนี้เราจะเห็นว่า ผ้าเบรกด้านใน บางมากเลยครับใช่ บางเหลือแค่ประมาณ 2-3 มิลนะ แต่ผ้าเบรกด้านนอกนี้ประมาณ 6-7 มิลนะครับ ถ้าเราจะไม่เปลี่ยนกันก็สามารถสลับ เอานอกไว้ในกัน เอาที่กินเยอะไว้นอกเอากินน้อยไว้ในสลับกันได้นะครับ แต่ สลับเสร็จปุ๊บ เมื่อเราประกอบสมมุติเราประกอบกลับไปนะครับ ประกอบกลับไปสมมุติถ้าเรา ประกอบกลับไปขันน็อตเสร็จเรียบร้อยแล้วเราลองหมุนล้อดูครับ ถ้าล้อหมุนไม่ไปแสดงว่า ไม่ได้นะครับเบรกมันจะติดเพราะว่าลูกสูบมันเอียงมาเป็นเวลานานเอียงเยอะครับ แต่คันนี้ ลองสลับดูแล้วนะครับ สลับเสร็จปุ๊บเราประกอบแล้วเราลองเอามือหมุน เอามือช่วยสองมือช่วยหมุนดูถ้ามันฝืดพอประมาณได้แต่ถ้าหมุนไม่ไปเลยก็เราจะสลับ เบรกนอกในไม่ได้นะครับเพราะว่าเบรกมันจะฝืดแล้วก็จะร้อนมากใช่ บางคันก็สลับได้บางคันก็สลับไม่ได้แต่ในกรณีนี้ลูกค้าก็ยังไม่เปลี่ยนเราลองสลับดูแล้วประกอบเสร็จแล้วก็ลองหมุนดูมันก็ยังหมุนได้แสดงว่าสลับเบรกได้ นะครับถ้ายังไม่เปลี่ยนก็มีเคล็ดลับนิดๆหน่อยๆแต่ว่าต้องประกอบ สลับเบรกเสร็จแล้วก็ลอง เอามือหมุนนะครับสองมือหมุนดู แต่ถ้าหมุนไม่ไปเลยก็ต้องสลับคืนนะครับ ก็หมุนพอฝืดก็สลับได้ ข้างในมันจะหมดเลย ข้างในเหลือไม่กี่มิลนะ 2-3 มิล แต่ข้างนอกนี่เยอะเลยเป็นเซนนะ ใช่ คือลูกค้ายังไม่เปลี่ยนแล้วก็ไม่ได้วิ่งงานหนักอะไรมาก แต่ถ้าวิ่งทางด่วนทุกวันก็ควรจะเปลี่ยนครับเพราะว่า เดือนเดียวก็น่าจะหมดแล้วครับ